สบายดีพี่น้อง
อาบน้ำให้มาเนี่ยบัดนี้
แม่นพี่น้อง
มื้อนี้มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องโอ้ยลูกละลูกละเดเขาไปยังนอตีนเนาะ
เออลูกอีหล่าจะขึ้นมานำแม่บ่ เอาขึ้นมา
อ้าวพี่น้องมาฮอดเฮือนเลยพี่น้อง
โดยมาฮอดเฮือน
แม่น้ององุ่นก็ มาฮอดเฮือนเลย ตอนนี้กำลังย่างกันพี่น้อง
เอาขึ้นมานำแม่บ่
มันยัง
เออลูก
ลูกก็สงสัยลูกก็อยาก ย่างน้ำพี่น้องเพราะว่ามาฮอดเฮือนเนาะบ่ตีไผเนาะแม่ลูก ก็อยากย้อแรกก็อยากถามแม่นะแต่เว้าบ่เป็นพี่น้อง
จักแนวเรา
แม่นก็ได้แต่ อื้ออื้ออื้อหั่นแหละ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องก็ยังย่างกัน
ย่าง มาเจ็บ
แปลว่าเพิ่นเอามา เป็นน้ำขี้รถบ่จักเนาะ ว่าเพิ่นมาฮอดเฮือนเพิ่นเจ็บพี่น้อง
อากาศเย็น
มาฮอดเฮือนเพิ่นเจ็บ เจ็บก็เลยล้างย่างต่อพี่น้อง
ซักยาไปแล้ว2 เข็ม
นี่ไม่มีเป็นมือกล้องให้พี่น้อง ครับมื้อเช้านี่ก็แพทย์เพิ่นก็มาซักยาให้ เทิงกินยาเทิงซักยาอะไรพี่น้อง มาขวแล้วเนาะห้องเจ็บเจ็บว่าแล้วก็บ่ว่าบ่หนักก็หนักเติบเลยพี่น้อง
นักอะนักเจ็บ
สังเกตพี่น้อง อันต้นพื้นยาง ไผ่ยางกันอยู่พี่น้องซ้ำกับ แม่อยู่กำหมดเลยพี่น้อง
นี่ยังธรรมดาเลย
ฮะนี่ยังธรรมดาว่าซั่น
เฮาอันย่างอยู่พุ่นนะ ป้าดโต หายใจหน่อยจนแบบหายใจทางปากเลยเขาเห็น
ว้าตุ โอ้ยห้องบ่ว่า ห้องบ่ว่าบ่อีต้นบ่อยู่เทิง <laughs> แล้วผู้บ่ยางหัว ปกติเพิ่นเนาะว่าก็เจ้าก็จะก็อยากให้ดีหั้นนะพี่น้อง
คืนทำอิฐนะก็เจ้าจนบ่ได้นอนเลย
บ่
พักงานกันจนแจ้ง คนหลายเลย30-40วุ่นวุ่นวุ่น
เดี๋ยวสำกับวัน
เอาลงมานี่
งานกรรมพี่น้อง
ไม่ตาย ลุงก็เสีย
ลูกเพิ่นไปนอนอยู่บ้านเพิ่นไปนอนอยู่บ้านดอนแยงเนาะ ก็เลยว่าอยู่พุ่นก็มีเฮือนดีก็เลยฮุบมาฮุบกันมา
แม่นพี่น้อง
ก็มาอยู่บ้านเฮายังใครแน่เนาะ มาอยู่เฮือนเฮาหั่นนะพี่น้อง พอแล้วก็เอ้ยน้องอยู่หักบ่คือเฮือนตัวเองเนาะหยังก็มันก็บ่คือเฮือนตัวเอง ถึงว่าสิอยู่ในใดก็มันบ่คือเฮือนตัวเองพี่น้องสมมุติว่าเฮือนหมู่นั้นหรูหราปานใดก็ยังบ่เท่าเฮือนตัวเองห้างปานใดก็ยังพอใจอยู่นะพี่น้องฮะ พี่น้อง
สบายดีลูก
สบายดีลูกละ
สบายดีป้าลุงลูก
อ้าวเพิ่นก็เลยบ่เลี้ยวหาบ่งสบายดี
เอิ้นเบิ้น
อันนั้นน่ะกระสอบสมุนไพรพี่น้องมาย่างเพิ่น คือไม่มีกับอาหมวยไปเอาของเสานี่ไม่มีว่าสั่งเอาเป็นสอบเป็นสอบรถ
ไม่มีจัดการเลยงานนี้
สงสัยสิได้เอามาย่างจน หายย่างปุบเช้าปัดแล้วนะไม่มีเห็ดนะนี่เนาะ
นางขึ้นเทิงเฮือนแล้ว ไว้แต่แท้ใดปับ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 เฮาแล่นมาซ้ำตูนี่มันได้สามขัน
แบบ อุบัติเหตุก็บ่คาดคิดเนาะพี่น้อง
แม่น
ไปดีๆก็เฮาบ่ตำหมู่แต่หมู่มาตำเอาเฮาอันนี้เนาะ
หมูตั้งก้น
อยู่ว่าเฮาก็ระวังอยู่ก็ว่าระวังอยู่เฮาก็หลีกอันถือทางอยู่หากแต่ว่า หมู่พอมาเกาะเอาเฮา
ตำหงตก
เกาะก็เฮาก็ขี่ซ่าอยู่แต่บ่ได้แล้วหมู่บ่ซ่าเนาะเฮาเนาะ ในนี่แหละพี่น้องมีย่าน มีนะยังบ่ได้ขับรถไปฮอดในเมืองจักเทื่อบ่ฮอดปากช่องจักเทื่อพี่น้อง พบย่าน
เขาเอาเงินนะแนมไปขังเห็นแวบน้อยเดียวหน่อยผัดเสียงเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มเลย
มันขึ้นสูงขึ้น
กิ้งก็ลงก็ลงแล้ว
นี่พี่น้อง
เพิ่งมาขึ้นไปบ่ไกล
จักเฮาก็บ่ฮู้
คือเกาะแล้วพงไปไผไปมันบ่
พงไผพงมัน
หรือว่าเกาะแล้วมันแก่ไปบ่หรือว่าเกาะแล้วพงไปไผไปมัน
หากรถน่ะไปไกลได้ประมาณ7 เมตร
เออแต่คนน่ะพงออกเลย
คนน่ะพุ่งแต่รถ
เออ
รถมันก็ จักบ่มันก็อยู่แป้งเนาะ
แต่เนาะนำบ่ทันก็เขาเจ้าก็ผู้เจ้าของรถใหญ่เขาเจ้าก็สิรู้จักอยู่แล้วว่าเกาะคน
ก็เขาเจ้าก็อันนั้นอยู่ได้ชะลอให้เฮานำอยู่ได้
เออ
ถ้ามีรถมานำหลังเขาเจ้าสิจอดอยู่
อืม
อันก็บ่มีไผ เฮาก็เห็นอยู่รถน่ะมันน่ะไกลเนาะบ่เห็นป้ายแต่นี่บ้านเฮือนไม่มีพุ่นแหละ
นี่พี่น้อง
บ่ฮู้บ่เห็นแล้วเลขป้ายเนาะเห็นแต่สีมันน่ะนะมันไกล
เขาใกล้เรื่องคน เขามาใกล้เรื่องคนนะว่าเออเขาเจ้าครัว
ก็เจ็บไปคนละแบบเนาะพี่น้อง พอน้องอานนท์น่ะเจ็บปากพี่น้อง ไม่มีว่าสงสัยไปแต่เสียไปสอนดูแล้วไปยิ้มสู่ผู้สาวหลายบ่
เจ็บปาก หาย่างได้เพิ่น
เขาฮัก
ก็เลยแขวออกว่าซั่นไม่มีว่ะ คำแม่นว่าเมียบ่เจ็บพี่เนาะเจ็บแต่ผัวนี่บ่เชื่อเลยว่า <laughs> ว่ารถล้มพี่น้อง สิว่าแม่น้องอานนท์ตี แขวอัน สามีเพิ่นออกพุ่นแหละเพราะว่าหยังเพราะว่าสงสัยไปยิ้มแต่ผู้สาวใส่ผู้สาวดูหั้นนะ ก็เลยเพิ่นหายว่า บ่แล้วเพิ่นเมียเพิ่นก็เจ็บพี่น้อง ก็เลยเว้าหยอกซื่อๆแหละพี่น้องเพราะว่าพ่อน้องอานนท์ก็จนแขวออกพี่น้อง
เอา
แขวออกจนได้กินข้าวต้มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เจ็บไปคนละแบบเนาะ ผู้อัน แม่น้องอานนท์นี่บ่ได้เจ็บปากแต่เจ็บกระตุนกระโตเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บแขนพี่น้อง พ่อน้ององุ่นน่ะเจ็บหม่องกินเลยนะพี่น้อง
แข้งก็เลิกบ่ถึงมาตะกุกก็พวกตีนผู้ขึ้นมาคือ
สังเกตพี่น้อง
ฮอดกันศอก
คันแม่นบ่ใส่หมวกกันน็อกจักสิส่ำใดเนาะ
สงสัยคอหักพู้นแหละเพราะองุ่นเลย มันลงทางหัวได้เรา ลงขางกับหัว
สงสัยเลาะเพื่อพื้นขึ้นมาได้คือสิเป็นแบบความผันน่ะเนาะ
ความฝันเลย เฮารู้สึกได้นะคือแบบหัวนี่มันเสียงกึกกึกกันนอกกันเด้ มันถกกับอันทางเสียงกึกกึกกึก
แม่นพี่น้องแบบเพื่อพื้นขึ้นมาได้เนาะ เพื่อพื้นขึ้นมาได้ก็เลยว่าคือความผันหั่นแหละว่าแล้วก็มัน ก็นำรถบ่ได้นะรถก็
เขาไปเลยเขาบ่จอด
นั่นแหละ
คำพูดคนมีกินน่ะต้อง
แต่ละผู้อีแม่เป็นหยัง
นี่น่ะ คนนั้นเจ็บบ่จะต้องกันที่เขาบอกเจ็บแห้งกว่ามึงเงินมึงทำ
ยังอันนั้นยาย
ว่าทำหมดหาหมอ
สังเกตพี่น้อง ควันไฟโอดกันแหละ
เจ็บก็ต้องไปขึ้นเขาก็หาย คนมันมีกินนี่
เอาขึ้นไปอีกแล้วลูก ขึ้นไปยังไอ้เนาะ โอ้ย
ขอไปลูกขอไปดีไปลูก
สบายดีนะแม่ลูก
ถูหญ้าลูก
ทุ
ถูหญ้าลูก
ขอไป ขอไปดีลูก ขอไปดี บดี
ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เลย เดี๋ยวตะกี้ก็งงเง็ดเนาะไปลิ้นอยู่พุ่น เพราะว่ารู้จักแม่มาก็เลยดีใจ
มือหูว่าแม่เป็นน่ะมาเอาหัวทุบผาตุ่ม น้อยว่า จะเบิ่งดูนี่ลูกจันเอาหัวทุบผานี่บอกแน่ แล้วก็บอกแม่บ่ได้เป็นหยังดอกจังได๋แม่ก็เมื่อฮอด แม่ก็เมื่อหาเด้อเงือกหัวเงือกเงือก อย่าทุบเด้อหัวน่ะเด้อ แล้วก็ย่างออกแต่หั่นน่ะ
แบบเนาะว่าแล้วก็คือเพิ่นก็ฮู้จักหั้นนะว่าเพิ่นเนาะเด็กเพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่แต่เพิ่นฮู้จัก
ไผบ่ได้บอก
เพิ่นฮู้จักเพิ่นไผก็บ่ได้บอกเลยพี่น้องค่ะเพิ่นก็ฮู้จักเองเพิ่นนั่นแหละ
เอามาเป็นมาเอาจับ
เบิ่งสิขึ้นไปเอาโละ มาใส่
ก็เป็นรถพ่วงเลยได้
แม่นพี่น้อง
ก็เบิ่งพวกหมาคนก็
แบบคำบอกคำแม่นว่ารถมันนำหลังอันสิเนาะคำแม่นว่าเพิ่นรถใหญ่มานำหลังอันสิเหยียบตายนะพี่น้องเอ้ย
เฮาว่ากันรถพ่วงบ่คำน่ะ รถเขามานะ6-7คันเนาะเรียนกันนะ มาน่ะคันทางหลังเขามานำหลังกันมาเนาะ ประมาณ3เมตรนำหลังกันมาเขาตุๆกันมาเลยเด้ คันละตาย
เด้อเด้อเบิ่งเด้อเบิ่ง
คือว่ายังบ่ทันได้ถึงคาดมัน
แหม่มันบ่ทันฮอดมื้อมันเนาะพี่น้อง ก็บาดก็เจ็บอยู่แต่ว่ายังหางยังบุญแต่ว่ามันบ่เข้าเลิกหั้นใดเนาะมันเลอะซื่อๆแบบมันทะเลยมันอันทูหนทางนะพี่น้อง มันทะเลยหนทางเนาะทางไปทางดำหั้นนะ อันตอนนี้กำลังย่าง ยังย่างบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องกดให้กำลังใจแม่น้ององุ่นพ่อน้ององุ่นเด้อพี่น้อง
พี่น้อง ขอบใจหลายๆ
แบบไผก็บ่ปรารถนาดอกสิ่งนี้นะ
เที่ยวทางน่ะจนเป็นหอบเป็นหอบแล้วเนาะ 4-5 ปี 6 ปี
อันแม่น เพิ่นก็เที่ยวไปสอนนั่น แต่บ่ทันได้ บ่แล้วก็แต่บ่ทันได้พ่อน้ององุ่นเนาะ จนได้พ่อน้ององุ่น จนได้องุ่นจนใหญ่เลยพี่น้อง เที่ยวหนทาง คันแม่นว่ามันบ่ดีนี่ถือว่าเป็นโชค แต่บ่เคยเป็นแบบนี้จักเทื่อ
ฮู้เบิดบ่อนขุมบ่อนใดนะ หนทางนะ
เพิ่นเที่ยวหลาย เพิ่นก็เลยจนฮู้จักเบิด
จนฮู้จักบ่อนนี้มีขุม
บัดมาปีนี้ผัดสังเกตเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
ก็อุบัติเหตุบ่เกิดคาดคิดเนาะ มาฮอดนี่ก็จบคลิปเลยพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง
อย่าลืมพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้อง
กดให้กำลังใจแม่น้ององุ่นพ่อน้ององุ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอัม ช่องแม่มีเด้อพี่น้อง
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง